<coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเราเนี่ยมีพัสดุมาไกลจากต่างประเทศเลยนะครับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับผมซึ่งพอพัสดุมาแล้วเนี่ยผมก็เห็นว่ามันมีนะครับผมว่าศุลกากรสักประเทศหนึ่งเนี่ยได้แกะดูไปแล้วนะครับแล้วก็ปิดมาให้เรานะครับซึ่งก็ผมไม่แน่ใจว่าแกะไปแล้วเนี่ยภาษีจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าของเนี่ยอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสั่งมาเนี่ยเราแกะดูก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เอาคัตเตอร์มาแกะเลย ผมเปิดขึ้นมาก็จะเป็นจอย Xbox สีขาวนะที่ผมสั่งมาจาก Amazon นั่นเองนะครับสนนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับรวมค่าขนส่งแล้วแล้วก็รวมภาษีแล้วด้วยนะครับ ซึ่งถ้าสั่งในไทยเนี่ยอาจจะโดนสัก 1,700 หรือว่า 2,200 ไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมเนี่ยมีเครดิตของ Amazon อยู่นะครับก็เลยกดสั่งจากต่างประเทศมาเลย โอ้ขาวดูหรูหรามากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แกะออกมานะครับโอ้โหมีจอย Xbox สีขาวเลยนะครับลองจับดูเนี่ยก็น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะครับปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับต้องใช้คำว่าแบบมันกดแล้วมันหนึบๆแน่นๆไงไม่รู้เลยนะครับแล้วก็แถมเป็นถ่าน AA 2 ก้อนให้เราใช้ด้วยนะครับ คือมันเหมือนแกะ iPhone ใหม่ๆเลยนะครับมันดูหนักๆมันดูแบบว่ากลิ่นใหม่ๆออกครึ่งเลยนะครับผม ถ่านที่ผมไปใช้วันนี้นะเดี๋ยวผมใช้ถ่านชาร์จของผมดีกว่านะครับเพราะว่าเล่นเกมไปเนี่ยนะถ้าใช้ถ่านชาร์จเนี่ยก็คือถ้าสมมติแบตเราหมดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนถ่านใหม่เนี่ยเราเล่นต่อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นถ่านแบบนี้เนี่ยก็หมดก็ต้องทิ้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับถ้าใครอยากเล่นจริงๆเนี่ยซื้อถ่านชาร์จมาสักเซตหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อตัวชาร์จมันมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมชาร์จถ่านของผมเลยดีกว่านะครับ โอ้ดูดีท่านผู้ชมโหแบตเหลือศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอสักพักนึงก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ย ขอแนะนำเป็น Richman Shop โนหนึ่งเริ่มเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกๆ คุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนไปเลยพร้อมให้บริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมกันอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงไปเลย เติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ อันนะหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดตามปกตินะครับ ซึ่งเราก็ต้องกด setting นะครับกด ESC เนี่ยไปเปลี่ยนให้มันเป็นจอยของเราก่อนนะครับ กดที่ setting นะครับ แล้วก็เป็น control เนี่ยเปลี่ยนเป็นจอยไปเลย ซึ่งมันก็จะทุกอย่างเนี่ยก็จะดูแบบว่าเล็กลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้แบบใช้เมาส์เราขยับไม่ได้แล้วนะครับ ดูดิแบบจอไม่ขยับแล้วนะครับ เราต้องใช้ อันนี้นะครับใช้จอยเราอย่างเดียวเลย ก็คือหลักๆเลยนะครับในเมนูต่างๆเนี่ยใช้ไอ้อนาล็อกเนี่ยด้านซ้ายนะครับในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเอง ซึ่งก็มันจะมี setting เพิ่มขึ้นมาด้วยครับก็คือสลับปุ่มบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คือแล้วแต่เราถนัดแล้วกันนะ ซึ่งผมก็ขอแบบเป็นเดิมๆไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ปุ่มอะไรต่างๆนะสังเกตจากรอบจอเลยก็คือเหมือนแบบอะไรวะ เหมือน Play 5 เป๊ะๆเลยนะครับ แค่แบบปุ่มซ้ายขวากับ X Y B เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาเก็บทีละ detail ทีละปุ่มที่ผมไปดูมากันดีกว่านะครับ ด้านบนเนี่ยเอาจากด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ปุ่มเนี้ย นี่นะครับมันจะเขียนว่าอะไรวะ เขียนว่า RB นะครับ RB เนี่ยจะใช้ในการวิ่งนะครับ ใช้ร่วมกับไอ้ด้านซ้ายในการเดินนั่นเองนะครับ กดวิ่งไปเลยนี่ นะครับพอปล่อยมันก็จะเหมือนการวิ่งปกตินะครับ ซึ่งมันจะแบบว่าค่อนข้างไกลมือนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยวิ่งเนี่ยมันปุ่ม W ใช่ไหมแล้วก็ปุ่ม Shift กดนิ้วก้อยได้เลยนะครับแต่นี้มันต้องแบบ2มือนะครับ ต่อมานะครับมาที่ด้านบนเหมือนเดิมก็จะเป็น ไอ R อะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้นะเพิ่งมาใช้ใหม่ๆเหมือนกัน RT นะครับเป็นการฟันแบบ ฟัน damage แบบว่ากายภาพนะครับของทุกตัวก็คือฟันปกตินั่นเองไปปุ่มต่อไปก่อนแล้วกันนะผมกดปุ่ม B B เนี่ยมันจะเป็น skill หลักของเรานะครับ กดค้างไปเลยแล้วก็ฟึบแล้วก็กดจึ๊บนี้มันจะพุ่งมาแล้วจอเราก็จะสั่นด้วยนะครับไม่รู้จะได้ยินเสียงสั่นหรือเปล่านะแต่สั่นค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแบบว่ามันมือเลยทีเดียวเชียวก็คือแบบสั่นอืดอืดเลยเหมือนมือถือเลยอย่างนั้นแหละ ซึ่งไอ้ปุ่มข้างหลังเนี่ยผมมองว่ามันจะเหมาะสำหรับการเล่นคู่กับพวกตัวละครแบบว่าตีกายภาพมากๆเลยนะครับถ้าแบบไอ้ตัวละครที่มันเน้นเล่น skill แบบสลับไปสลับมาเยอะๆด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเล่นลำบากนะครับปุ่มต่อมานะครับมันจะมีY นะปุ่ม Y ด้านบนเนี่ยมันจะเป็น ulti ของเราเองซึ่งก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกดตัว Q นะครับเป็น ulti ปกติของเราเลยครับอะไรก็แล้วแต่ของแต่ละตัวละครไปนะครับส่วนตัว A เนี่ยเป็นการกระโดดนะครับ แล้วก็จากที่เราเล่นมาตั้งนานแล้วลืมพูดไปเลยนะครับอันนี้คือแบบว่าผ่านกล้องแบบว่าขึ้นลงซ้ายขวานะครับผ่านกล้องจิปาถะต่างๆนานานะครับผมส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนตัวละครนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่สุดของไอ้ controller อันนี้แล้วนะครับซึ่งผมมองว่าแบบมันเปลี่ยนค่อนข้างแบบว่างงนะตอนแรกสมมติอย่างผมอยู่อายากะเนี่ยอยากเปลี่ยนไปมิโกะเนี่ยแล้วเปลี่ยนปุ่มไหนวะ <laughs> กูต้องกดปุ่มไหนให้มันเปลี่ยนเป็นมิโกะวะก็ต้องแบบต้องมาชะเง้อดูนะครับอ๋อมิโกะปุ่มด้านซ้ายใช่ไหมกดปุ๊บไปก็จะเปลี่ยนเป็นมิโกะให้เราได้นะครับซึ่งก็ เหมือนเดิมนะครับก็คือถ้าเราแบบเล่นไปเรื่อยๆน่าจะชินแต่ว่าสมัยนี้ก็แบบ ขออนุญาตมั่วสักนิดนึงนะส่วนปุ่มต่อมาเรามาด้านบนกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีฝั่งนี้นะครับด้านบนเนี่ยมันจะเป็น3ขีดนะครับ3ขีดเนี่ยกดเข้ามามันจะเป็นเมนูนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะเมนูมันจะดูเล็กๆนิดนึงนะมินิมอลนะครับ ปุ่ม X เนี่ยกดค้างสามารถออกเกมได้ซึ่งเรายังไม่ออกนะแต่ว่าถ้าจะกดยืนยันแล้วแต่เนี่ยกด A ไปเลย มันจะเปิดเมลเนี่ยมันจะมีปุ่ม guideline ให้เราตลอดนะมุมจอเนี่ยก็คือ อย่างเช่นนะเนี่ยมันจะบอก claim all กด Y แล้วก็กด Y ไปเลยนะครับ กด A confirm อะไรนู่นนี่นั่นส่วนกด B เนี่ยจะเป็นการออกนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแชทนะครับ แชทเนี่ย อันนี้แม่งเป็นปัญหาสุดเลยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าสมมติผมจะคุยกับตัวละครตัวผมเองที่ผมโดนแฮ็กไปนะครับบางทีเนี่ยนะครับ กูจะพิมพ์ยังไงนะครับซึ่งในการพิมพ์ของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องเอามือไปกดที่คีย์บอร์ดในการพิมพ์นะครับหรือว่าถ้าใครมีแบบพวกคีย์บอร์ดบลูทูธอะไรอย่างนี้หรือว่ามันจะมีคีย์บอร์ดบางอันนั้นที่สามารถติดแบบติดใต้จอตรงนี้ได้นะในการกดพิมพ์ได้นั่นเองหรือไม่ก็ใช้คีย์บอร์ดแบบว่ากดมันจะมีปุ่มที่สามารถกดให้เปิดแบบคีย์บอร์ดบนจอขึ้นมาได้นะซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะครับเราก็แบบไม่ค่อยได้ไปพิมพ์ไปหาใครใน Genshin บ่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้คีย์บอร์ดเถอะนะครับเราไปลองดูแบบว่าอย่างอื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้ดีกว่านะครับเราเหลืออะไรบ้างเราเหลือด้านนี้นะครับ ปุ่มนี้ วิธีการใช้นะครับคือการกดค้างนั่นเองกดค้างไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบเยอะแยะมหาศาลไปหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูด้านขวาบนจอที่เราเคยใช้กันเมื่อเราเล่นในคอมนั่นเอง ซึ่งสมมุติว่ามันจะมีเราลองดูด้านซ้ายก่อนนะครับด้านซ้ายก็จะมีแบบเมนูแบบพวกตาทิพย์นะครับหรือว่าพวกแบบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดขึ้นมาได้นะครับ อย่างนี้ถ้าสมมติว่าอยากกดเมนูอื่นเนี้ย เราก็แบบกดขึ้นกดขวาได้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเราต้องใช้อันนี้นะครับหมุนๆเนี่ยในการเลือกเอา สมมุติผมอยากสุ่มตัวละครสักตัวผมก็เลื่อนมาด้านบนแล้วก็ปล่อยนะครับ นะครับเราลองมา ดูกันซินะครับว่าแบบมันจะเล่นแบบลำบากไหมนะครับอย่างของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับจอยไอ้พวกอย่างเงี้ยเอาเรื่องนะครับ ไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับถ้าไม่ได้ชินเนี่ย เราจะเข้าไปนะครับด้วยการกด skill ก่อนนะครับซึ่ง คอยดูดีๆนะว่า skill มัน นี่ skill ใช่ไหมแล้วก็ อายากาศนะครับคือทุกอย่างผมจะค่อนข้างช้านะครับนี่แล้วก็กด skill ปุ๊บแล้วก็กดลง นี่ครับจอยมันสั่นด้วยนะครับแต่ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นป่ะนะครับกด ulti ไป มันจะค่อนข้างแบบไม่ได้รวดเร็วเหมือนเล่นในคอมเล่นด้วยคีย์บอร์ดอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ skill ก็อาจจะมีแบบหลงๆลืมๆบ้างนะครับซึ่งก็เป็นปกตินะครับสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างก็ค่อนข้างเล็กด้วยนะครับทำให้ผมบางทีเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับ อาจจะต้องปรับกล้องอะไรให้มันแบบมาใกล้กว่านี้นิดนึงนะครับจะได้มองเห็นง่ายๆนั่นเอง นี่นะครับกด X เก็บของไป แล้วมุมกล้องเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเป็นสายแบบเล่นมั่วบ้านงานอะไรเงี้ยนั่นบอกเลยว่าไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะอย่างเมาส์เนี่ยเมาส์เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยมันเลื่อนตามใจเราได้เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เลื่อนไปปุ๊บมันต้องรอให้มันหมุนก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากได้เร็วๆเนี่ยเราจะสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าได้ setting นี่นะครับมันจะมี control ปรับนี่นะปรับค่าความเร็วได้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักแก๊งหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยแค่นี้คาซึฮะผมก็จะตายแล้วนะครับ ไม่น่าเลย ค้างไปนี่เปลี่ยน skill ไปก่อนใครมีฟูริน่าเนี่ยจะมีความสุขมากเลยนะเพราะว่ามันแบบมันเป็นตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับในชีวิตนี้แบบมีตัวเดียวจบเรื่องเลยอะ ฮิวก็ได้นะครับทำแบบว่านู่นนี่นั่นก็ได้ แต่มันทำให้เราถนัดด้วยการเล่นแบบใช้จอย Xbox นี้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นี่ เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้จะกด skill นะเผื่อไปกดกระโดดเฉยเลย เพราะปุ่มมันใกล้ไงปุ่ม A เนี่ยมันกระโดดใช่ป่ะปุ่ม B เนี่ยมันกด skill หลักปุ่ม Y เนี่ยเป็น skill ulti ซึ่งผม มองตรงว่าผมอาจจะมีการเปลี่ยนปุ่มของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าผมค่อนข้างโมมาค่อนข้าง <laughs> ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยผมโมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะได้แบบ เล่นแบบเข้ามือขนาดนี้ได้เนี่ย ปึ๊บแล้วก็ขึ้น ลง ศัตรูที่มันใกล้ๆเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนมากหรอกครับแต่ว่าศัตรูไกลๆอ่ะบางทีเนี่ย กด skill ไม่ทันเขานะครับโดนเขาตีก่อนตลอดเลย ตีไป ยากนะครับ โอ้ยากว่ะชิบหายแล้วแบบสุดๆจริงอะสุดมากนะครับ เนี่ยตายแล้ว ใครมีตังค์เนี่ยจริงๆไม่ต้องซื้อตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับซื้อตัวถูกๆมาลองเล่นก่อนก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมแบบว่า ชอบแบบว่าความเสี่ยงไงก็เลยเอาแม่งแบบตัวแพงเลยนะครับสั่งจาก Amazon มาเลย โอ้ยลงไม่ถึงอีกอะไรของมันวะ เปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวก็ นึกแล้วนึกอีกเดี๋ยวต้องกดปุ่มไหนวะ เดี๋ยว คาซึฮะขึ้นปึ๊บลง แล้วกลับขึ้นไปอีก อะไรของมันวะนี่ลง นี่นะครับโอ้โห ยากไหมยากชิบหาย โคตรยากเลยนะครับยากยากเลยอะแบบที่สุดอะสมมติว่าเราเล่นๆไปแล้วจอแบบมันเกิดแบบว่าแบตหมดเลยซึ่งผมว่าแบตหมดเนี่ยหมดค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าที่ผมใส่มาเนี่ย ผมใส่ไอ้ที่มาใส่มาในกล่องนะผมเล่นมา 2-3 วันแล้วมันยังแบบไม่มีอาการที่จะหมดไม่มีอาการอะไรเลยนะครับเพราะว่าสเปคค่อนข้างอยู่ได้นานมากนะครับสำหรับไอ้จอยอันนี้เดี๋ยวปิดฝาไม่แน่นนะครับแบบนึง โอ้ มือไปโดนปุ่มคือกดค้างไว้เนี่ยมันจะเป็นการปิดนะครับ ปึ๊บ จอยแบตหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเกมเป็นไงอ้าว นี่นะครับเกมมันไม่ให้เล่นนะครับเกมมันจะแบบสมมติว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนไปเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยเราต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับซึ่งแบบ โคตรแบบไม่ดีเลยนะ <laughs> บางเกมเนี่ยนะครับหลายๆเกมที่ผมเล่นมาเนี่ยคือสลับไปแบบขยับเมาส์นิดนึงคือเล่นเมาส์ต่อได้เลยนะแต่ว่า Genshin เนี่ยต้องออกเข้าใหม่นะครับสมมติว่า จอยเราชาร์จแบตกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับกดเลยเปิด กดเปิดแป๊บเดียวนี่นะมันก็กลับมาให้เราเล่นได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็ดีนะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าแบบ แม่งแบบโอ้โหเล่นเกมแบบ หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับแนะนำเลย แนะนำนะไม่ต้องใช้ถ่านนะครับเอาสาย USB-C มาเนี่ยแล้วมาต่อด้านบนนะครับ ต่อด้านบนปุ๊บแล้วอันนี้ต่อเข้าคอมหรือว่าต่อเข้า iPad แท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่ได้นะครับ ต่อไปปุ๊บแล้วก็เล่นแม่งแบบ24ชั่วโมงไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเลยนะไม่ต้องพะวงเรื่องถ่านอะไรแต่ว่าแบบอาจจะเป็นคอนโซลหน่อยนะท่านผู้ชมเครื่องเล่นเกมเนี่ยมันก็ต้องเล่นไกลๆจากทีวีเล่นไกลๆจากจอได้นะซึ่งถ้าแบบเสียบสายเงี้ยอาจจะเล่นได้ไม่ไกลมากนะครับ แต่ที่อยากให้สังเกตอย่างนึงนะครับเดี๋ยวจะลองวางจอยไว้นะครับแล้วให้ท่านผู้ชมฟังเสียงดูนะครับว่ามันแบบมันสั่นแบบว่าแรงขนาดไหนนะครับ พละกำลังของไอจอยอันนี้นะครับ <laughs> นี่คือปล่อยไว้เฉยๆนะครับแบบโดนยิงนะครับจอยแบบสั่นเลยนะครับโต๊ะแตกนะครับคือมันสั่นค่อนข้างแรงมากๆนะครับจอยอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ระวังนะครับในการเล่นพยายาม ใส่เคสด้วยหาเคสจาก Shopee มาใส่นะครับราคาประมาณ50 บาทถึง101เคสซิลิโคนเนี่ยน่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็ต้องมองตรงเลยว่าจอย Xbox อันนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลายเกมมากเลยนะครับทั้งเกมในคอมและเกมในพวกมือถือในแท็บเล็ตอะไรเงี้ยอย่างเช่นเกมที่ผมลองเล่นดูนะครับก็มีพวก Minecraft พวก Soul Knight แล้วก็พวกแบบ Stardew Valley ทั้งในคอมทั้งในมือถือเนี่ยก็สามารถใช้จอยเล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนเกมในคอมเนี่ยถ้าเธอรู้จักกันเนี่ยก็น่าจะเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อมาลองเล่นเนี่ยนะครับแล้วไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่าต้องไปต่อจอไกลๆต้องเป็น wireless อะไรอย่างงี้นะครับแนะนำไปซื้อแบบถูกๆแบบมีสายมาลองเล่นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันราคาประมาณ 100-400 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าจะเอาแบบดีจริงๆเนี่ยนะครับมันก็มีดีกว่านี้แล้วที่มันสามารถเซตปุ่มสามารถตั้ง macro ตั้งอะไรได้นะครับส่วนของผมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นของมาตรฐานนะที่มากับเครื่อง Xbox ปกติไปเลย เพราะฉะนั้นก็ในคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะด้วยเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย